สวัสดีนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ เจอตัวแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วนะครับ เอฟ ซี อ่า เสียงไก่ขันนะครับ กลางวันนะครับ เจอตัวแล้ว เป็นไก่นะครับ เป็นไก่แต่ว่าแอดว่ามันน่าจะเป็นไก่ป่าหรือเปล่า เพราะว่ามันบินคล่องเหลือเกิน แต่ไก่เหมือนคล้ายๆไก่แจ้นะครับ นะ น่าจะเป็นบินคล่องมากนะ เอฟ ซี นะ นี่นะครับ เอฟ ซี เจอตัวแล้วนะครับ <coughs> เจอตัวแล้ว มันเหมือนไก่เลยละนะครับ สีออกเหลืองๆครับ แดงๆนะครับเนาะ อ่า นู่นนะครับ เอฟ ซี นะ เออ เสียงปั๊บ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 นะครับ โอ้ มันบินคล่องมาก <laughs> เอฟ ซี โอ้โห ถ้าเป็นไก่บ้านมันจะไม่บินสูงบนยอดยางแบบนั้นนะครับ เจอแล้วนะครับ มันขันดีจังเลยเนี่ย เมื่อคืนมันก็ขันนะครับ ดึกๆ แล้วก็ตบปีกปั๊บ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 ด้วยนะ โอ้โห นะ เอฟ ซี นะ ชัดเจนนะครับ เออ เจอตัวนะครับ แต่ว่ามันไม่ลงจากยอดไม้แน่นอนดูลักษณะ เหมือน เหมือนรูปร่างเนี่ย ไก่แจ้เลยล่ะ บอกบอกสั้นๆนะครับ เหมือนเลยนะ เหมือนเลย เหมือนเลย เดี๋ยวจะหา มัน มันซ่อน มันซ่อนอยู่บนยอดนะครับ ดูดีๆ อ่ะ โอ้ โอ้ นั่นไง นั่นไง ไม่ใช่ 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 ตัวมันจะใหญ่ อ้าว แล้วมันหายไปไหนวะ หายไปไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ถ้าเป็นไก่บ้านนะ มันจะไม่ขึ้นไปอยู่บนยอดไม้หรอกนะครับ แล้วมันการบินอ่ะ มันจะไม่ค่อยแข็งนะครับ แต่นี่มันไก่นี่ว่ามันเป็นไก่ป่า แต่มัน มันก็เหมือนไก่บ้านเนาะ คล้ายๆไก่แจ้เลยนะ ตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็เป็นทรงไก่เลยละนะครับ เป็นทรงไก่ เอาไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้เห็นคาตาเลย มันว่ารอ มันขันไง พอขันปุ๊บเราก็เลยสังเกตว่า เอ้า อ่าจะพยายามหาตัวมันให้เจอว่าตัวสภาพมันเป็นแบบไหน แต่นี่มันกลางวันนะ นี่นะ เอฟ ซี มันชัดเจนแล้วนะครับ นะตอนแรกเราก็ตกใจว่ามันไม่มี แถวนี้เขาไม่มีเลี้ยงไก่กัน นะครับ เขาไม่มีเลี้ยงไก่มันจะอยู่ๆมันจะมามีไก่ขันได้ยังไงใช่ไหม เออ โอ้ ไปไหนล่ะ ใช่มันหรือเปล่าไม่รู้ เสียงปุ๊บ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  อืม นี่นะครับเจอตัวนะครับเจอตัวโอ้ ใช่ไหม มันมีหลายตัวเหลือเกิน อ๋อ นี่นะ เอฟ ซี นะครับ เหมือนไก่แจ้เลยนะมีหางพวงๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเหมือนมากนะครับ เป็นเป็นไก่ตัวไม่ใหญ่เหมือนไก่แจ้นั่นแหละตัวไม่ได้ใหญ่มากแบบนั้นเลย แต่นะครับมันก็ขันดีจังๆนะขันดีมาก เดี๋ยวมันก็ขันเดี๋ยวก็ขันนะครับ แล้วก็ถึงว่าแล้วนะมันว่าแถวนี้ไม่ได้มีบ้านคนมีมีไก่ขัน นะ เออ นี่กลางวันแสกๆ เออ มันคงมาหากินแหละนะครับ เออแสดงว่าแถวนี้นะครับมี ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะถ้ามันมีไก่เนี่ยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ อืม ก็เมื่อคืนนี้เสียง อ่าร้องเลยนะนะครับมันตีปีกปั๊บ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 อยู่ แถวในสวนยางนี่แหละนะ เออ มันคงลงมาหากินนะ แถวนี้มีอาหารเนี่ยพ่อแอดก็โยนข้าวโยนอะไรทิ้งอยู่นะครับ เศษข้าวเศษอะไรอ่ะ เนาะ ก็เลยมันก็คงจะมากินนั่นแหละ เออ แน่นอนจริงๆนะ เอฟ ซี นะ แน่นอนมาก เพิ่งเห็นเจอตัวเป็นๆนะครับ หลายครั้งแล้วไม่เคยเจอตัวไม่ได้ยินแต่มันร้องกลางคืนเนอะไม่เจอ แต่นี่กลางวันจะเหลือเหรอใช่ไหม เราก็จับจุดมันได้เนี่ย ว่ามันต้องร้อง ถ้ามันร้องไอ้ถ้ามันขันกลางกลางวันเนี่ยเราจะได้ ได้ยินเลยนะครับ มันมีหลายนกหลายประเภทมากนะมีทั้งอีกานะครับ มีนกประเภทอื่นก็มี แล้วก็นก แล้วก็ไก่บ้านไก่นา <laughs> เอ่อไก่บ้านแถวๆข้างๆนี้เขาก็เลี้ยงแต่มันไม่มาถึงนี่หรอกไก่บ้านเขานะ ถ้าไก่ป่านี่แน่นอนจริงๆเราสังเกตดูจากการบินของมันนะครับ ไก่บ้านมันจะไม่ค่อยบินอยู่แล้วนะครับมันจะวิ่งเอาแต่นี่มันบินเป็นหลักเลยนะครับมันไม่ได้ลงจากต้นไม้เลยอะ จากต้นต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งแบบโอ้โหความคล่องของมันอะมีเยอะ นั่นก็หมายความว่า มันชำนาญการบินมากก็คือไก่ป่าแน่ๆนะครับ นี่นะ เอฟ ซี นี่ครับเป็นไปได้ยังไงนะ เอฟ ซี เนาะ แม่ ข้างในมีไก่ป่านะครับหลายตัวด้วยนะไม่ใช่ตัวเดียวนะ เห็นบินปุ๊บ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 น่าจะสองสามตัวนะครับ อืม แน่นอนจริงๆนะครับไก่ป่า มีได้ยังไงนะครับในสวนยางเนี่ย เป็นไปได้นะ เอฟ ซี เนาะ สุดยอดจริงๆนะ นกเยอะนะครับ เอฟ ซี นะครับเนี่ยนะครับ มันชอบนะครับมันขันอยู่แถวๆนี้แหละนะครับเนี่ย อืม แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะไม่เจอตัว หาตัวยากอยู่นะ นี่คือขอนไม้นะครับ เอฟ ซี เนี่ย ขอนไม้นะครับ เนี่ย ไม่รู้ มาลอยมาอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย ไม่รู้ว่าไม้อะไร เนี่ย ก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ไปแต่เอาขึ้นไปก็มีปัญหา อยู่ตรงนี้ไม่มีปัญหานะสงบ นี่ ตอนบ่ายๆก็เห็นมันขันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นหลัง อ่า อะไรนะครับหลังอ่า ศาลนะครับหลังศาลข้างๆศาลเนาะ นี่ ข้างๆศาล ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ไม่เจอ ไปทั่วแหละนะครับไก่เนาะ ไก่ป่า ไปมันทั่วเราจะไปดูที่ไข่มันมีหรือเปล่า นะครับ คลิปนี้ก็ลงแค่นี้ก่อนนะครับผม